เทคนิคการใช้ AI Chatbot ในการช่วยเรียน ประการที่1นะครับคือการฝึกเป็น prompt engineer architecture หรือสถาปัตยกรรมของมันง่ายๆครับเป็นทรงสามเหลี่ยมข้างล่างเนี่ยนะครับก็คือว่าเราต้องให้บริบทก่อนครับว่าเราเป็นใครเรียนชั้นไหนมีความรู้ความสามารถด้านใดหรือมีความสนใจด้านใดอันที่2การตั้งคำถาม ตั้งคำถามกว้างๆก่อนเช่นฟิสิกส์ของแสงมีอะไรเป็นสาระสำคัญที่ควรจะรู้บ้างมันก็จะตอบมา5ข้อ8ข้อก็แล้วแต่นะครับเสร็จแล้วในชั้นถัดไปนะครับเราค่อยถามเจาะลงไปให้ลึกลงไปในแต่ละหัวข้อแล้วเราก็ไปถามเปรียบเทียบนะครับจาก A กับ B ต่างกันอย่างไรแล้ว A กับ B อันไหนดีกว่าใช้เกณฑ์อะไร Prompt Engineer เป็นไม่ยากเลยครับอย่าใจร้อนครับการพิมพ์ข้อความเข้าไปต้องมีเทคนิควิธีครับถ้าถามดื้อๆเราอาจจะไม่ได้ความหมายหรือว่าไม่ได้คำตอบที่ต้องการนะครับยกตัวอย่างเช่นผมถามเขาว่า เลือดออกในสมอง What is cerebral hemorrhage เลือดออกในสมองคืออะไรมันตอบมากลางๆมากเลยครับหมอส่วนใหญ่อ่านแล้วบอกโอ้ ChatGPT ตอบไม่ได้เรื่องเลยครับผมก็เลยบอกว่าถามใหม่นะครับโดยการให้บริบทครับว่าผมเป็นนักเรียนแพทย์ปี 4 ครับกำลังผ่านภาควิชาศัลย์ระบบประสาทอยากจะรู้ว่า cerebral hemorrhage คืออะไรงวดนี้ ChatGPT จะตอบมาเป็นศัพท์แพทย์เลยครับมันจะออกมาเป็นฉากฉากฉากซึ่งแพทย์อ่านแล้วจะพอใจครับดังนั้นก่อนที่จะตัดสินว่า ChatGPT ตอบไม่ได้เรื่องนะครับต้องถามว่าเราถามได้เรื่องหรือเปล่าเราเป็น prompt engineer หรือยังเทคนิคข้อที่2นะครับคือต้องถามอยู่ในความรู้6ระดับระดับต่ำสุดคือความจำครับเราอาจจะถาม what is จุดจุดจุดนะครับอันนี้คือคำถามที่ง่ายสุดเลยเพื่อที่จะได้เรียนรู้สิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนระดับ2เนี่ยให้อธิบายครับเพื่อทำความเข้าใจ เราถามว่าทำไมตอนเย็นๆท้องฟ้าจึงมีสีแดงการอธิบายต้องอาศัยหลักความรู้คือความจำเรื่องคลื่นสั้นคลื่นยาวก่อนแล้วก็การหักเหอย่างไรก็ตามตรงนี้เราสามารถถาม ChatGPT ช่วยอธิบายให้เราฟังได้เป็นระดับทำให้เราเข้าใจความรู้ระดับ3นะครับคือการประยุกต์เช่นเรามีกรณีศึกษามีเคสที่เราไม่เข้าใจเขาก็จะสามารถอธิบายในกรณีต่างๆได้ว่าแล้วทำไมเรากลางวันเราไม่เห็นสีแดงล่ะก็เนื่องจากกลางวันสีฟ้ามันหักเหเยอะมันก็ตกจากกลางฟ้านะครับพระอาทิตย์ยังไม่ตกมันก็หักเหใส่ตาเราได้เห็นว่าการแก้ไขตรงนี้อาจจะคล้ายๆข้อ2นะครับแต่เราก็สามารถที่จะเอามาอธิบายเพิ่มเติมได้สำหรับความรู้ระดับที่4นะครับคือการวิเคราะห์ครับน้องชอบ iPhone ใช่ไหมครับน้องชอบ Android เราถาม ChatGPT ครับให้เปรียบเทียบสเปค2อันนี้ในแง่ของราคาความสามารถการเล่นมัลติมีเดียการเล่นเกมมันจะเปรียบเทียบมาเป็นข้อๆเป็นด้านๆเป็นตารางให้เราได้เลยนะครับว่าแล้วถ้าเป็นคุณคุณจะซื้ออะไรเราอยากจะสเปคย้อนหลัง30ปีนะครับว่าให้เปรียบเทียบกับเมื่อ30ปีที่แล้วเป็นอย่างไร มันก็สามารถเปรียบเทียบได้ ระดับ 5 การประเมินผลกล้องมือถือรุ่นนี้จัดเป็นคลาส A หรือคลาส B เป็นแบบ 5 ดาวหรือ 4 ดาว ใช้เกณฑ์อะไร เขาก็จะบอกเราครับว่าอันเนี้ยมัน 5 ดาวเพราะมันมีเกณฑ์นี้กล้องต้องอย่างน้อย 20 ล้านพิกเซลขึ้นไป มันต้องมีเกณฑ์ครับว่ามันเป็นเกรด A หรือเกรด B อย่างนี้เป็นต้น และท้ายสุดครับ เราต้องการให้มันสังเคราะห์สิ่งใหม่ นี่แหละครับเป็นการท้าทาย generative AI เพราะมันสามารถ generate ความคิดใหม่ๆ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน วันก่อนผมเลยเขียนถามไปเล่นๆว่า ฉันอยากจะขับรถยนต์ที่ใช้น้ำเปล่าเทลงไปเป็นน้ำมันอะเป็นพลังงานอะทำยังไง ปรากฏว่ามันตอบมาเนี่ยมีวิจัยทำมาแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเราคิดเล่นๆ ปกติเราขับเข้าไปในทะเลทรายแล้วน้ำมันหมดเนี่ยน้ำเปล่าเราก็กินหมดแล้ว ใช้น้ำปัสสาวะได้ไหมครับ อันนี้ก็เป็นความท้าทายยังไม่ถามนะ น้องๆลองไปถามดูนะครับว่าใช้น้ำปัสสาวะเป็นพลังงานของการขับเคลื่อนรถยนต์ได้ไหม น่าสนใจไหมครับ น้องๆครับ ใช้ AI รับรองไม่ผิดหวัง ความสามารถในการใช้อย่ากลัวว่าเราจะใช้ไม่เป็น ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการใช้ AI Chatbot ในการช่วยเรียนครับ
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน